สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนราวดีสันดรค่ะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่สรรพากรพื้นที่สาขาสิรินธรค่ะ อยู่ที่อำเภอสิรินธรนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้หนูจะพาไปติดตามการใช้ชีวิตของเด็กฝึกงานว่า1วันเราต้องทำอะไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เช้านี้เราก็ตื่นกันที่6โมงตรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็อาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็แต่งตัวแล้วก็เราไปทำงานกันค่ะ ส่วนเช้านี้นะคะ ก็กินผัดกะเพราไข่ดาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานนะคะ เข้างาน8:30ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นที่ฝึกงานของเรานะคะ นั่นก็คือที่ว่าการอำเภอสิรินธรนะคะ นี่ก็คือห้องสรรพากรนะคะ ที่เราฝึกงานกันอยู่ พอมาถึงห้องนะคะ ทุกเช้าเราก็ต้องจัดชุดเอกสารแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ซึ่งเอกสารบางอย่างหนูก็ไม่สามารถถ่ายมาให้ดูได้นะคะ เพราะมันเป็นความลับของทางราชการผิดกฎหมาย แล้วก็เป็นความลับของบุคคลนั้นด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีการออกนอกพื้นที่นะคะ นั่นก็คือออกสำรวจและติดตามผู้เสียภาษีนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักเที่ยงเติมพลังกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ซึ่งงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ นั่นก็คือปักหมุดแชร์ location แล้วก็ถ่ายรูปสถานที่ประกอบการค่ะ
พอได้เวลา4:30นะคะ เราก็เสร็จภารกิจพร้อมกลับบ้านได้แล้วค่ะ
พอถึงบ้านนะคะ ก็จะมาวิ่งออกกำลังกายค่ะ เสร็จแล้วก็กินข้าวเย็นค่ะ แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ดูซีรีส์ค่ะ พอดูซีรีส์เสร็จถึงเวลาก็ได้เวลานอนแล้วค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ นั่นก็คือการเข้าหาการพูดคุย การจำหน่ายอากรสแตมป์ปักหมุดแชร์ location สถานประกอบการ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากขอบคุณหัวหน้าสรรพากรนะคะ ที่ให้ได้หนูมาฝึกงานนะคะ ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง